สวัสดีครับพบกับเที่ยวดะลองกินนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านเรือนน้ำซีฟู้ดศรีราชานะครับเป็นร้านอาหารซีฟู้ดนะครับมีหลากหลายมากๆวันนี้เราก็สั่งกันมาพอสมควรเพราะเรามากันแค่3คนมาไม่เยอะไม่กล้าสั่งเยอะเดี๋ยวกินกันไม่หมดนะถือว่าราคาที่นี่ดีมากๆเลยนะลองติดตามกันดูวันนี้สั่งต้มยำทะเลมาโอ้โห ดูดิ กุ้งเนี่ยตัวเบ้อเริ่มเลย กุ้งปลาหมึกปลานี่ให้มาเป็นชิ้นๆเลยนะฮะ ว้าต้องมาดูเองอย่างนี้เลยโอ้ควันฉุยเลยอ่ะ แล้วจะบอกว่าเขาทำอาหารเร็วมากๆเลยนะครับ
เชื่อแม่อร่อยเห็นไหม
แป๊บเดียวเนี่ยมาแบบอยู่บนโต๊ะแล้วอ่ะ
อร่อยมากเลยเห็นไหม
โอ้โหดูดิ น่ากินมากแล้วดูสั่งหอย
เยี่ยมเลยเห็นไหมอร่อย
เชลล์ผัดฉ่ามานะ
อืม
โอ้โห เมื่อกี้อยากลองทอดกระเทียมด้วยแต่ไม่ทัน
เติมพลังเลย ได้โตทันพี่บูมครั้งหน้ามาตัวเท่าพี่บูมเลยโอเคปะ
โอ้โหดู ว้าวอันนี้เป็นกะหล่ำปีผัดน้ำปลาอยากกินเมนูสุขภาพตอนนี้ไก่ทอดของเด็กด้วยนะดูดิทอดเหลืองอย่างนี้เลยอ่ะ ใช้เวลาทำรวดเร็วมากเลย เด็กๆมาก็ไอศกรีมก่อน
แป๊บเดียวเองวัน
มา ได้ถึงเวลาที่รอคอยแล้ว ขอชิมบ้างนะครับอยากจะชิมต้มยำเป็นอันดับแรกเลยนะครับ มีกุ้งด้วยแล้วก็มีปลาโหปลาตัวใหญ่มาก ใครชอบกินปลาอาหารทะเลมาได้เลย
น่าเข้าบอกนะมีนะ อือหือ
ขอหมึกนะหมึก
เยี่ยมได้โตทันพี่บูมครั้งหน้าได้เล่นกันสนุกเลยโอ้โห
เพิ่มหมึกด้วย
เห็นนะ เก่ง
โอ้โหควันฉุยเลย โอ้โห ชิมความแซ่บก่อนนะครับ
อือหือ
ร้อนกำลังดี โอ้เปรี้ยวกำลังดีเลย มีความแซ่บเลย หอยสดมาก
ใช่ มันจริงๆ
ขอชิมปลาหมึกหน่อยนะ ปลาหมึกกับ เห็ดพร้อมกัน อร่อย ตามด้วยข้าวสวยร้อนๆ อันนี้อยากกินมาก หอยเชลล์ผัดฉ่า โอ้ ว้าตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
โอ้โหมันถึงหดอ่ะ อ้ำลองทานกันโอ้เก่งแบบนี้เลย
หอยเชลล์สดมากแล้วก็มี ข่า กระชาย มาอยู่ในนี้ กินกับกระชายเครื่องเทศ อันนี้นะพริกไทยด้วยนะ ขอพริกไทยเล็กตัว ร้อนๆข้าวสวยนิดนึง ฟินเลย อาม่าแอบกินไก่แล้วน่ะ กินได้เปล่าจะปวดขา
อยาก กิน
กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
ใช่
แล้วที่นี่ผัดสวยมากเลยอ่ะผัดไม่มีไหม้เลยดูเลย
อยากกินไหมไม่
เออ มีคนบอกชอบไม่ไหม้
ใช่ <laughs> เขาไม่
แต่ผมชอบแบบนี้
อืม
เฮ้ยอร่อยไม่เค็มมาก
อ่ะ
ขอไก่หน่อย ไก่สีสวยมาก โอ้โห
โอ้โหเก่ง อืม
ไม่ต้องจิ้มก็ได้นะเนี่ย เค็มกำลังดีเลย
สูงตกใช่ไหมอยากป้อนไอ้สูก่อนนะ
แต่ถ้าใครชอบตัดหวานนิดนึงก็จิ้มน้ำจิ้มได้
สูอ้าม
น้ำจิ้มจะใสๆนิดนึงแต่ดูรสชาติ
ป้อนไอ้สูละ โอ้โหไอ้สูวันนี้สูเก่ง
อร่อยคล้ายๆน้ำจิ้มทอดมัน ออกใสๆ
อืม
แต่มีรสชาติ ดีเลย น้ำจิ้มก็ดี
อืมขอข้าวหน่อย มันนิดเดียว
กินน้ำจิ้มแล้วอยากลองหอยจ้อมากเลยอะ ติดไว้ก่อนเดี๋ยวกินไม่หมด ร้านนี้นะครับก็จะ บรรยากาศริมทะเล
เก็บได้
มองไปไกลๆตรงนู้นเราก็จะเห็นเกาะลอยด้วยนะครับ จะมีวิวทะเลมองกว้างๆมีเรือประมง จอดอยู่เต็มเลยแล้วก็ใกล้ๆกับ สวนสุรศักดิ์มนตรีด้วยตรงนี้ กินอิ่มแล้วไปเดินออกกำลังกายต่อได้เลย <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับผม พาเดินบรรยากาศริมทะเลหน่อยสิ โอ้โหถ้านั่งตรงนี้ก็ฟินนะเนี่ยนั่งกันจะได้ถึงประมาณ4 ทุ่มเลยนะ ร้านปิด4 ทุ่ม โอ้สวยเลย นู่นเกาะลอยอยู่ตรงนู้น ตรงนี้สวนสุรศักดิ์มนตรี ถ้ามาตอนเย็นๆนะบรรยากาศแบบ พระอาทิตย์ตกทางด้านนี้ ปึ๊บแสงอัสดงสวยงาม กับวิวแบบนี้น้ำทะเลกำลังขึ้นแบบนี้โอ้โห ฟินครับผม เรือนน้ำซีฟู้ดศรีราชาครับ